โล่งโปร่งสบาย เหมือนไม่เคยมีมดลูกมาก่อนไหม
ตอนนี้ก็ผ่าตัดมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วครับใช้ชีวิตปกติเหมือนคนที่ไม่ได้ผ่าตัดมาเลย พักฟื้นได้หนึ่งอาทิตย์ก็ออกไปทำงานแล้วก็เริ่มออกกำลังกายได้ปกติ ศึกษาเรื่องนี้มาก็เป็นปีเหมือนกัน พอเรารู้ว่าเราจะต้องผ่าตัดก็เริ่มที่จะดูแลตัวเองมากขึ้น เพื่อที่จะได้รองรับการผ่าตัด แล้วก็หลังจากที่พักฟื้นแผลก็จะได้หายเร็วขึ้น พอเราตัดมดลูกรังไข่ออกไปแล้ว แน่นอนว่าฮอร์โมนเพศหญิงมันต้องหายไป แต่ว่าโดยส่วนตัวของเมย์แล้วมีการ take ฮอร์โมนเพศชายเข้าไปอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ประมาณ สี่ ปีก็ take ฮอร์โมนเพศชายมาตลอด พอเราได้ตัดออกไปปุ๊บเราก็ไม่ได้ขาดหายฮอร์โมนที่มันจะต้องมาทดแทนแล้วก็ใส่กลับเข้ามาอยู่แล้ว รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น เหมือนกับว่าเราได้เติมเต็มตัวเราในสิ่งที่เราต้องการมากขึ้น
พร้อมเห็นมดลูกตัวเองหรือยังคะ
พร้อมอยากดูมาก <laughs>